สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการคุมอาหารนะครับ บางคนพอได้ยินคำว่าคุมอาหารปุ๊บก็คือ เอ้ยเมื่อปกติเนี่ยกินอยู่สามมื้อ เราไปตัดอาหารเหลือสองมื้อ อันนี้ฉันคุมอาหารแล้ว อันนี้ไม่ใช่นะครับ การคุมอาหารคือการที่เรามาพิจารณาสัดส่วนของอาหารที่เรากินครับ ว่าสัดส่วนที่กินนั้นมีอาหารครบห้าหมู่เปล่าห้าหมู่ก็คือคาร์โบไฮเดรตโปรตีน ไขมัน วิตามิน เกลือแร่นะครับห้าอย่างนี้ครับ โดยสัดส่วนที่ผมแนะนำนะครับก็คือ อยากให้โฟกัสที่โปรตีนก่อนเลย โปรตีนนะครับ ควรกินให้ได้ สอง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ อย่างเช่นผมหนัก ห้าสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ ผมก็ต้องกินโปรตีนให้ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ กรัมครับ โดยที่ อา อาหารน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสี่ กรัมนะครับ มันไม่ได้หมายความว่ามันให้โปรตีน หนึ่งร้อยสิบสี่ กรัมนะครับ ต้องไปศึกษาดูอีกทีครับว่าอาหารแต่ละชนิดเนี่ยให้โปรตีนกี่กรัมนะครับ แล้วพลังงานทั้งหมดมันเป็นเท่าไหร่ โดยที่เราต้องกินทั้งวันอย่าต่ำกว่า บี เอ็ม อาร์ เนาะ แต่อย่าให้เกิน ที ดี อี นะครับสำหรับคนที่อยากผอมครับ หรือว่าถ้าอยากให้คนที่อยากตัวใหญ่ขึ้นให้กินเกิน ที ดี อี ขึ้นไปนะครับอ่ะ ก็สรุปแล้วกันครับว่าการคุมอาหารนี่ครับไม่ใช่การอดอาหารนะครับ เพราะถ้าเรายิ่งอดอาหารเนี่ยฮะร่างกายเราจะอ้วนขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าร่างกายเนี่ยมันจะเรียนรู้ว่าเฮ้ยนี่ฉันอดอาหารนะฉันใกล้จะตายแล้ว มันจะพยายามจะสลายทุกอย่างแล้วมาเก็บเป็นไขมันครับ โดยไอ้ทุกอย่างที่ผมหมายความว่าก็คือกล้ามเนื้อแหละฮะมันจะสลายกล้ามเนื้อครับทำให้ตัวเรายิ่งเหลวครับ แล้วก็อ้วนขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ การคุมอาหารไม่ใช่การอดอาหารนะครับ การคุมอาหารคือการดูสัดส่วนว่าเรากินอาหารครบห้าหมู่ไหม กินโปรตีนถึงความต้องการของร่างกายหรือเปล่าครับ อันนี้คือความหมายของว่าคุมอาหารนะครับ โอเคครับ สำหรับเนื้อหาวันนี้ก็จบแค่นี้นะครับ พรุ่งนี้จะเป็นเนื้อหาอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ